สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้เนาะเป็นงานซ่อมเนาะลำโพงมาแชลเฮมเบอร์ตันนะครับของลูกค้าส่งมาซ่อมนะฮะ จากจังหวัดชลบุรีนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ไว้วางใจใช้บริการนะครับผมนะฮะขอบคุณมากเลย นะครับตัวนี้อาการก็คือนี่นะฮะ อาการชาร์จไฟไม่เข้า ชาร์จไฟไม่เข้าก็น่าจะเปิดไม่ติดด้วยนะครับ โอเคตัวนี้นะ
แม้ว่าใจรัก
โอเค
สักเพียงใด ต้องทำใจ พอไว้เราห่าง
โอ้โห
ถึงแม้ว่าเธอรัก
ตัวนี้เป็นเครื่องน่าจะเป็นเครื่องหิ้วเนาะเป็นเครื่องนอกนะฮะ ไม่ใช่แท้ ศูนย์บ้านเรานะฮะเนาะนะครับเดี๋ยวผมขอดูข้างในก่อนคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ
ทั้งที่วันนี้
แต่ว่าจะเป็นเครื่องจากที่ไหนเราก็ซ่อมให้นะฮะเหมือนกันนะฮะ เพียงแต่ว่า ผมก็จะต้องบอกลูกค้าด้วยนะฮะว่าเนี่ยมันเป็นเครื่อง เป็นเครื่องหิ้วนะเครื่องนอกนะอะไรอย่างนี้นะฮะเราไม่รู้ว่านิยามที่เขาขายเขาเรียกว่าเครื่องอะไร แต่ส่วนตัวผมเรียกว่าเครื่องหิ้วเครื่องนอกนะฮะเจ็บปวดน้อยสุดนะครับ
มีตัวอย่าง
โอเคนี่นะครับโอเค
เดี๋ยวพี่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์ รอได้ไหม
โอเค นี่นะครับนี่
คิดถึงพี่น้องคอยโทรหา ดูหน้าเฟซไม่ก็ inbox
ตัวนี้อาการที่มาก็คือชาร์จไฟไม่เข้านะครับผมก็ลืมลองเปิดเลย นะฮะ ยังได้อยู่เปิดไม่ติดนะฮะ เสียบสายชาร์จนะฮะ โอเคนะครับนี่นะฮะเสียบสายชาร์จไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะฮะนิ่งเลย เบื้องต้นเนี่ย เดี๋ยวผมโฟกัสไปที่ตูดชาร์จเนาะไปที่แจ็คชาร์จก่อนนะฮะเนาะแล้วค่อยไปจุดอื่นเนาะแต่ เรายังไม่ได้ฟันธงนะว่าจะเป็นที่แจ็คชาร์จหรือเปล่าเนาะเป็นที่ระบบชาร์จหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นที่เมนบอร์ดก็ได้หรือเป็นที่แบตหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าชาร์จไฟไม่เข้ามาลูกค้าแจ้งมาอาการประมาณนี้ผมก็จะโฟกัสไปที่ตัว ระบบชาร์จก่อนเป็นหลักนะครับแต่บางทีอ่ะเครื่องมันเปิดไม่ติดมันก็ชาร์จไม่เข้าเหมือนกันนะ แต่มันก็จะมีบางทีบางเครื่องแบบชาร์จเข้าแต่เปิด ไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับมันก็แล้วแต่อาการแล้วแต่ละตัวเนาะ
พี่นี้พ้นข้อสงสัย
ตัวนี้เป็นเครื่องหิ้วเครื่องนอกนะครับดูดอกนะครับ นะปกติดอกแท้เขาจะมีแบรนด์เขาอยู่เนาะ
ต่อไป20เมื่อไรคงได้รักกัน 20เมื่อไรคงได้คบกัน
โอเคนี่นะครับ เดี๋ยวลองตรวจเช็คดูก่อนเนาะเดี๋ยวมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะหลังจากใช้เวลาไปประมาณสัก30 นาทีนะครับก็ คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวต้องลอง step แรกนะครับ ตัวนี้มีลายวงจรขาดนิดนึงนะฮะ ต้องมีการแก้ไขลายวงจรนิดนึงนะฮะ คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้ว
แม้ว่าใจรักสักเพียงใด
เดี๋ยวต้องล็อกเมนบอร์ดไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะต้องลองนะฮะ
ต้องทำใจ
ลองดีๆ
พอไว้เราห่าง ถึงแม้ว่าเธอ รักสักเท่าไหร่ อยากให้ตั้งใจ พอไว้เราต่าง
ตัวนี้เป็นเครื่องนอกนะครับเป็นเครื่องหิ้วเครื่องนอกนะครับไม่ใช่แท้ศูนย์ไทยนะครับ
ทั้งที่วัน นี้ เราพร้อมทุกอย่าง แต่ตารางกันเราไว
โอเคนะครับนี้ ชาร์จ้ นี้ speaker 1
ก็อายุเธอ
speaker หลังนะฮะ
ยังไม่ถึ
สายแพรนี้ต้องตาดีๆหน่อยนะครับเล็งดีๆนะฮะ
ง พี่ต้องยอมเจ็บ แล้วเธอจ้า มีตัวอย่างให้ได้เห็นกับตา
ตกใจ
เดี๋ยวพี่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์
ยังไงเนี่ยทำไมมันติดเลยอะ
รอได้เลยอีก 2-3 ปี
ให้มันชาร์จเอง
คิดถึงพี่น้องคอยโทรหา ดูหน้าเฟซไม่ก็ inbox มา
นะฮะ
ไลน์ก็ไม่ว่าถ้าได้คุยกัน
ชาร์จเองอะ เปิดติดแล้วนะฮะแต่มีอาการชาร์จเองนะฮะเดี๋ยวต้องแก้ไขหน่อย
ก็อายุเธอ ยังไม่ถึง17พี่ต้องยอมเจ็บแล้วเธอจ้า มีตัวอย่างให้ได้เห็นกับตา เดี๋ยวพี่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์ รอได้ไหมอีก 2-3ปี
ยังไม่ผ่านนะครับตัวนี้นะครับ เปิดติดแล้วนะครับแต่มีอาการแบบชาร์จเองนะครับ
ให้พี่ดีพ้นข้อสงสัย
นี่ครับเดี๋ยวลองไปเช็คดูก่อน โอเคนะครับเมื่อกี้
อยากให้น้องตั้งใจเล่าเรียน
มีอาการชาร์จเองนะฮะ เดี๋ยวต้องลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
ต่อไป 20เมื่อไรคงได้รักกัน
ที่เปิดติดแล้ว นะครับแต่ชาร์จเองโดยที่ยังไม่ได้เสียบสายชาร์จเลย มีอาการช็อต
20เมื่อไรคงได้คบกัน
เป็นอาการที่โคตรเจ๋งเลยนะครับ ก็คือแบบไม่ได้เสียบสายชาร์จแต่มันชาร์จนะครับก็ดีนะฮะ <laughs> ถ้ามันชาร์จแล้วเต็มก็ดีนะเราจะได้ไม่ต้องเสียบสายชาร์จนะฮะแบตจะได้ไม่หมดนะฮะจะได้มีแบตใช้ตลอดนะฮะ ว่าไปนั่นนะครับ โอเคนะครับผมตรงนี้เป็นรอบที่2นะฮะเมื่อกี้รอบแรกหมดเวลาไป30นาที ก็เปิดติดแล้วแต่ว่าก็เหลือ อาการหนึ่งก็คือมันชาร์จเองมันวิ่งมันชาร์จเองนะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้เสียบสายชาร์จนะแต่ตอนนี้รอบ2นะฮะรอบ2ใช้เวลาประมาณ15นาที เดี๋ยวมาดูผล มีอาการชาร์จเองด้วย ผมก็ตกใจดิ ยังไม่ทันได้เปิดเลยมันก็ติดเนี่ย ไม่เป็นละไม่เป็นละ เปิดก่อน ได้ละนะครับ ไม่นั่นละไม่วิ่งแล้วนะเมื่อกี้วิ่งชาร์จเอง อุ้ยตกใจหมดเลย โอเคนะครับชาร์จนี่นะฮะกระแสชาร์จตัวนี้แบบเครื่องหิ้วเครื่องนอกนี่แบบว่า 1.8 แอมป์เลยนะครับ 1.8 1.9 นะครับคงที่นะฮะ คงที่อยู่ที่ 1.9 นะครับตัวนี้นะฮะโอเคนะครับชาร์จเข้าแล้ว ชาร์จเข้าแล้วเปิดติดแล้วนะครับผ่าน คิดว่าน่าจะผ่านนะครับ เดี๋ยวลองประกอบดูก่อน ปิดก่อน ตัวนี้เป็นเครื่องหิ้วเครื่องนอกเนาะนะครับเป็นเครื่องนอกไม่ใช่แท้ศูนย์บ้านเราเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าตอนคนขายเขาขายมาเขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะผมขอเรียกว่าเครื่องหิ้วเครื่องนอกแล้วกันนะเครื่องหิ้วสมมติเขาจะเรียกว่าเครื่องหิ้ว นะครับ โอเคนะครับ ต่อไป step ต่อไปก็คืออันนี้นะฮะ อันนี้ลำโพงตัวที่2ลำโพงหน้า ลำโพงหลัง โอเคนะครับผมนะฮะเรียบร้อย โอเคนะครับผมนะฮะตัวนี้ลำโพงมาแชลเอเบอร์ตันเนาะตัวนี้เป็นเครื่องหิ้วเครื่องนอกเนาะอาการชาร์จไฟไม่เข้านะครับลูกค้าแจ้งมาอย่างนี้นะครับ ก็คือเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะฮะตัวนี้ นะครับชาร์จวิ่งปกตินะครับกระแสชาร์จอยู่ที่ 1.9 แอมป์นะครับคงที่นะครับยาวๆนะครับจากนี้เดี๋ยวก็เต็มนะฮะ กระแสวิ่งเกือบ2 แอมป์เลยนะครับ โอเค ลองเปิดนะครับ โอเคเปิดได้ปกติแล้วนะครับเดี๋ยวลองฟังเพลงสักนิดนึงนะฮะดูอาการ โอเคเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ส่วนมากลำโพงก็จะมีอยู่แค่2 step แค่นั้นเองลำโพงนะก็คืออันแรกก็คือ เปิดได้ไหมเนาะชาร์จได้ไหมฟังเพลงได้ไหมสาม step นะครับโอเคนะครับผมเรียบร้อย
เธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ
เรียบร้อยครับผม
พอเข้าใจ
เร่งสุด
พอเข้าใจ คนที่เป็นอดีต
โอเคครับผมเรียบร้อยครับสำหรับ งานซ่อมนะฮะลำโพงมาแชลนะครับเนาะตัวเอมเบอร์ตันนะครับตัวนี้เป็นเครื่องหิ้วเครื่องนอกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเพื่อความมั่นใจเดี๋ยวผมลองเปิดทิ้งไว้แล้วก็ดูอาการนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวอาจจะต้องปิดเคสให้ลูกค้าก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
แม้ว่าใจรักรักสักเพียงใด ต้องทำใจ พอไหวเราห่าง ถึงแม้ว่าเธอรักรักสักเท่าไหร่ อยากให้ตั้งใจ พอไหวเราต่าง ทั้งที่วันนี้ เราพร้อมทุกอย่าง แต่ตารางกันเราไว้